หลังจากหยุดไปหลายเดือน เพราะว่าต้องไปคุมก่อสร้างห้องเช่า
หยุดไปหลายเดือน
ประมาณ ประมาณสี่เดือน <laughs> ได้เวลาที่จะกลับมาทำและลำโพง ตั้งใจจะทำเป็นลำโพงเล็กๆไว้ร้องเพลงได้ เปิดเพลงฟังได้ ของซื้อมาตั้งแต่เมื่อสี่เดือนที่แล้ว <laughs> อ่า นี่ตอนนี้ประกอบไว้คร่าวๆแล้วประกอบทรงนี้น่าจะเป็นทรงนี้แหละที่ดูแล้วหิ้วไปไหนแล้วแข็งแรงดี
ไปไหนก็สะดวก
ลำโพงแค่สามนิ้ว ดอกสามนิ้วนะ อ่า ลำโพงอันนี้ แล้วก็ของที่ซื้อไว้ก็มีอะไรมั่ง เริ่มจากแหล่งจ่ายไฟก่อน นี่ แหล่งจ่ายไฟก็เป็นอะแดปเตอร์ ห้า แอมป์ แบตเตอรี่ หก ก้อน นี่ แบตเตอรี่ หก ก้อน แบตเตอรี่ สามสองหกห้าศูนย์ ขนาด สามสองหกห้าศูนย์ หก ก้อน แล้วก็ มิกเซอร์ อันนี้เป็นมิกเซอร์ สี่ Channel ยังไม่ได้ลองต่อไมค์เลยเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันเสียงไมค์เป็นยังไงไม่รู้เลย <laughs> ซื้อมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วค่อย
ไปฟัง
มาฟังเสียงกันอีกที แล้วก็ต่อมามีมิกเซอร์แล้วก็นี่ Power Amp Bluetooth แต่เราไม่ไม่ไม่ใช้ไอ้ระบบบลูทูธของมัน เราใช้แค่ Power Amp ของมัน ขยายเสียงจากมิกเซอร์ออกมา อ่า เรียบร้อย มิกเซอร์ Power Amp แล้วก็นี่ลำโพง ลำโพงสามนิ้ว ลำโพงดอกสามนิ้ว ตัวนี้รุ่นนี้ สามสิบ วัตต์ กำลังกำลัง สามสิบ วัตต์ เอาไปใช้กับไอ้อะไรละ soundbar ตัวที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้อ่ะโปรเจกต์นี้ก็กำลังจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากหยุดไปหลายเดือนอ่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองฟังกันเนาะแค่นี้ก่อนอ่านี่อ่ะโอเค